ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วแล้วมันจะไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ฟอร์โฟวัน
ไอ้เหี้ยร้อน
มาแล้ว เป็นไงล่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ คือเสียงข้างนอกมันดังมากโอ้ยน้ำลายกระเด็น โอ้ยกูหวานมาก ฮัลโหล
ว่าจะลงไลฟ์ไปแล้วเนี่ย
วันนี้มาไลฟ์พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้ป้าพรุ่งนี้ม่อนอันนี้ปะเปิดบัตรใช่ปะ
อ่าใช่
แม่แม่แม่บอกบอกบอกคนบอกคนในไลฟ์หน่อย
อ๋อ
แม่บอกคนในไลฟ์ก่อน บอกคนในไลฟ์ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะป้าตุ๊กแป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะ
บอก บอกคนในไลฟ์ให้กดบัตรม่อนหน่อย
เออเออ เอา
บอกคนในไลฟ์ให้
พี่บอกแล้ว
ให้กดบัตรอะไรนะเวียดนามเหรอ
กดบัตรเวียดนามหน่อย
ลืมกดบัตรเวียดนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่กดบัตรวันเกิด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 
มันเกิดก่อน อุ้ยจังไม่ให้ได้เกิดเลย
อย่าลืม
โอ้โหแม่
กด บัตรวันเกิดนะคะ
สองทุ่มสิบแปดนาที
สองทุ่มสิบแปดนาทีเหรอ
โอ้ my god
เยอะๆนะ
เยอะๆกันเลยนะคะ
ไม่ไปกันเยอะๆนะครับ
เอาไป
เยอะๆเลยนะคะ
อะไรอ่ะ
เร็ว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 
อะไรอะ
โกโกพอแล้ว
ไปไปเยอะๆแม่ผมไม่ชอบออกออกสื่อครับคือแม่คือทุกคนอัดไปลงเยอะๆนะแม่ผมไม่ชอบออกสื่อครับ
ไปกันเยอะๆนะคะ
ก็พรุ่งนี้ก็ฝาก อุ้ย ทุกคนก็ฝากไปวันเกิดแอลมอนกันเยอะด้วยนะเอาให้บัตรเต็มกันเลยโอเคไหมเอาให้บัตรเต็มเลยนะ เพราะว่าผมก็จะไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่บอก
แล้วเป็นงี้ตลอดอ่ะเม็ดเยอะอะ
ให้ให้พ่อผมเชิญพ่อพ่อผมอยากเชิญ
สวัสดีครับ
ครับ พรุ่งนี้มากดบัตรวันเกิดม่อนกันเยอะๆนะครับสองทุ่มสิบแปดนาทีแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ว้าว มากันหมดเลยเป็นไงล่ะ
โคตรจะดาว TikTok
มากันหมดเลย มีใครอีกมีใครอีก
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายมอน
เอ้ยไหนกินอะไรกินอะไร
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าบวมนะ ตื่นมาหน้าบวมนะ
บวมแน่นอนไม่ไม่บวมมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ไปตีแบตต่อ
ตีแบตต่อตีแบตที่หมู่บ้านเหรอ
ใช่ ไม่ง่วงไม่ง่วง
บ๊ายบายบ๊ายบายกินให้อร่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวทุกคนฝากไปกดบัตรวันเกิดแอลมอนด้วยนะสองทุ่มสิบแปดนาทีใช่ไหมทำไมต้องทำไมเอ้ยเสียงหลง
คุณนาย
ทำไมต้องสิบแปดนาทีอะ
เอ้าเอ้าค้างอ่ะเรียบร้อยเลย
อายุอายุสิบแปดแล้วเลยต้อง อ๋อฝากไปกดบัตรแอลมอนเยอะๆนะครับทุกคนก็เจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ